ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์ การเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย
ในน้ำมีปลา
ในนามีข้าว
พืชผักของเรา
เอาไว้ใช้สอยตามรอยพระราชดำริ
ตามรอยพระราชดำริ สวัสดีครับผมนายวีรพลชื่นทิพย์
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวสิริพรบุญสินไทยค่ะ
ครับ พวกเรานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย คณะครุศาสตร์ วิชาเอกเคมีครับ
เศรษฐกิจพอเพียงในกระแสพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทฤษฎีนี้สร้างขึ้นเพื่อที่จะทำให้คนปกติร่ำรวยขึ้นได้ และถ้าเกิดอุทกภัยก็จะทำให้คนไม่ต้องพึ่งพาทางราชการมากนัก และทำให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับสำหรับผมแล้วหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประการคือ ประการแรก ความพอประมาณนะครับ ความพอประมาณจะหมายถึงความพอดีคือไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ และประการที่ 2 ความมีเหตุผล ความมีเหตุผลจะหมายถึง การตัดสินใจที่พอเพียงนะครับ โดยมีเหตุผลและต้องคำนึงถึงสิ่งที่จะตามมาในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ และประการสุดท้ายคือ ความมีภูมิคุ้มกันในตัวเองนะครับ ความมีภูมิคุ้มกันในตัวเองจะหมายถึง เราจะต้องเตรียมพร้อมกับการรับมือทั้งด้านผลกระทบการเปลี่ยนแปลงทั้งในอนาคตและปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะสำหรับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะมี 2 เงื่อนไขค่ะ 1 เงื่อนไขความรู้นะคะ ก็จะนำความรู้ต่างๆนะคะ มาบูรณาการเชื่อมโยงกันค่ะทำให้เกิดความรอบคอบ รอบรู้ รอบด้านนะคะทำให้เกิดสติปัญญาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ 2. เงื่อนไข คุณธรรมนะคะ เงื่อนไขคุณธรรมก็จะต้องส่งเสริมให้คนตระหนักถึงคุณธรรมนะคะ ก็คือความซื่อสัตย์ ความมีสติปัญญา ความอดทน อดกลั้น มีความเพียรนะคะ ที่จะดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
ต่อไปนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงโดยเริ่มต้นจากตัวเราเองนะครับ โดยยึดหลักทางสายกลางให้อยู่ได้อย่างสมดุลนะครับ คือพออยู่ พอกิน พอใช้ ประหยัด อดออมนะครับ และ ต้องทำมาหากินก่อนทำมาค้าขาย สุดท้าย ภูมิปัญญาชาวบ้าน และที่ดินทำกินนะครับ คือทุนทางสังคมนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับรากฐานของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่จะทำให้ตัวเราเป็นสุขยังไงนะคะ เราก็จะใช้ความพอประมาณ ความมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันนะคะ และเราก็จะใช้ 2 เงื่อนไขที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ก็คือ 1 เงื่อนไขความรู้และ 2 เงื่อนไขคุณธรรม มาบูรณาการใช้ในชีวิตประจำวันทำให้ตัวเราเป็นสุขและอยู่อย่างพอเพียงค่ะ
ค่ะสำหรับการใช้ชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนั้น จะต้องมีความพอดีอยู่ 5 ประการนะคะ ประการแรกความพอดีด้านจิตใจค่ะ ก็คือจะต้องเข้มแข็ง สามารถพึ่งตัวเองได้ มีจิตสำนึกที่ดี เอื้ออาทรประนีประนอมนะคะ ประการที่ 2 ความพอดีด้านสังคม รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รู้รักสามัคคี สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน แล้วก็ครอบครัวได้นะคะ ประการที่ 3 นะคะ ความพอดีด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม รู้จักใช้และจัดการอย่างชาญฉลาดรอบคอบนะคะ แล้วก็เลือกใช้ทรัพยากร ที่มีอยู่ให้เกิดความยั่งยืนอย่างสูงสุดนะคะที่ 4 นะคะ ความพอดีด้านเทคโนโลยี รู้จักใช้เทคโนโลยีเหมาะสม ต่อความต้องการและสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีจากภูมิปัญญาชาวบ้านของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดกับคนหมู่มากนะคะ ส่วนประการสุดท้ายก็คือความพอดีทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายดำรงชีวิตอย่างพอควรนะคะ แล้วก็พออยู่พอกินพอใช้ค่ะ
ค่ะสำหรับหัวข้อทฤษฎีใหม่หัวใจเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หลักการของเกษตรทฤษฎีใหม่คือ การทำไร่ การทำนาสวนผสม เป็นเกษตรผสมผสาน มีการปลูกพืชผักสวนครัว การทำปุ๋ยหมักจากวัสดุที่เหลือใช้ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย และบำรุงดินนะคะ เช่น การเพาะเห็ดฟาง การปลูกผลไม้ในสวนหลังบ้าน การปลูกพืชสมุนไพร ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ จากครอบครัวพอเพียงสู่ชุมชนแห่งความพอเพียง สิ่งที่จะตามมานั้นคือ การเกิดขึ้นของชุมชนพอเพียงนะคะ ที่สมาชิกในนั้นจะรวมตัวกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ตามกำลังและความสามารถของตนเอง เช่น เมื่อชุมชนพอเพียงหลายชุมชนนั้น มาอยู่ร่วมกัน สืบทอดเกษตรพอเพียง มีการแลกเปลี่ยนความรู้ของภูมิปัญญาท้องถิ่น ก็จะกลายเป็นสังคมแห่งความพอเพียงนั่นเองค่ะ
ค่ะแนวทางการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนรู้และการดำเนินชีวิตมีดังนี้นะคะ ค่ะ 1. รูปแบบการจัดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงมี 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 นะคะ รูปแบบบ้านหรือโรงเรียนที่มีพื้นที่มาก การทำนาเกษตรกรมีน้ำเพียงพอในการใช้ โดยการใช้ตามแนวทางทฤษฎีใหม่ได้เลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ การนำแนวคิดและทักษะการทำงานนำไปใช้นะคะ ก็อย่างเช่น การมีนิสัยรักการทำงาน การรู้จักแบ่งเวลา รู้จักการวางแผน และการปรับปรุงงานอยู่เสมอนะคะ 3 นะคะ การแนวคิดทฤษฎีใหม่ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็อย่างเช่น การพึ่งพาตนเอง การดำรงชีวิตอย่างมีอิสระ การรู้จัก ใช้ระบบเป็นอย่างเป็นระบบนะคะ ค่ะ แล้วก็รู้จักประหยัดและ พอเพียงในตัวเองค่ะ เป็นต้นค่ะ ค่ะทุกท่านคงได้รับชมหลักเศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละด้านแล้วนะคะ
ค่ะ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในด้านการศึกษาและไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ ดังนั้นพวกเราควรอยู่อย่างพออยู่ พอกินพอใช้ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มพวกเราเศรษฐกิจพอเพียง ขอจบนะการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ